สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจีรภัทร สวัสดี ชั้นปีที่ 1 ห้อง 1 รหัสนักศึกษา 4 ตัวท้าย 1019 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่กับการต้านคอร์รัปชันค่ะ การเมืองไทยกับการทุจริตคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่คู่กันและเกิดขึ้นมานานแล้ว เพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในการใช้อำนาจที่ได้มาด้วยวิธีต่างๆ ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง และยังคงเป็นของคู่กัน หากมองการเมืองเป็นหนทางไปสู่ผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม การแก้ไขปัญหานั้น ในฐานะคนรุ่นใหม่ คงจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันให้หมดไปได้ในทันที คงจะต้องมองย้อนมาที่ตัวเราในฐานะเยาวชน ที่กำลังก้าวสู่การเป็นผู้ใหญ่ในสังคมไทย จะสามารถป้องกันไม่ให้ปัญหาการคอร์รัปชันเกิดขึ้นแล้วหยั่งรากลึกไปได้อีกอย่างไร ลำดับแรกจะต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน หากเราไม่โกงเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น การแซงคิว ที่หลายคนมองว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่โต แต่มันจะเป็นจุดเล็กๆที่ก่อให้เกิดการโกง แล้วเป็นนิสัยติดตัวไป ฉะนั้นแนวทางการแก้ไขการทุจริตคอร์รัปชันควรจะเริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อน ในฐานะเยาวชนคนหนึ่ง อยากเห็นการเมืองไทยให้ความสำคัญกับประชาชน โดยดำเนินนโยบายบนพื้นฐานที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์เป็นหลัก และหากการเมืองมองถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากขึ้น ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันคงจะลดน้อยลง ขอบคุณค่ะ